สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาดูน้องนกยูงนะคะ ขับรถวันที่สองนะคะ วันนี้นะคะ
วันที่หนึ่งค่ะแม่ครั้งแรกวันที่สอง
วันนี้วันวันที่สองนี่คือว่าเป็นรถของตัวเองนะคะ วันแรกก็เป็นวันของ
เหยียบขาลง
เป็นวันที่ขับรถของแอดแหม่มนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรถของตัวเองนะคะรถของตัวเองนะคะ
สื่อดึงลง ดึงเกียร์ลงมาดู
เกียร์สอง
เอ้ยเฮ้ย
เกียร์สองเหรอ
ดึงลงมาตรงๆ
มองถนนนะลูกอย่าอย่าไปมองเกียร์นะลูกนะ ถ้าเวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะ อย่าไปมองเกียร์นะได้ยินไหม
ปล่อยแล้วแม่ปล่อยไปเลย เหยียบคันเร่ง
ต้องมองถนนหนทางนะ เพราะว่าเราอยู่กลางถนนนะลูก เออ
มันแท้
เวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะเราอย่ามามองเกียร์นะ เราต้องดูถนนโน่นเป็นหลัก นะคะ ป้าออนก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องนกยูงใส่เกียร์อะไรเนี่ย โอ้โธ่ เกียร์สี่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ วิ่งอยู่ถนนใหญ่นะคะ เนี่ยนะคะ เบาๆนะลูกเอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้อน้องนกยูง
ไหวกันโอ๊ต
นี่นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะน้องนกยูงเอ้ย
ฝืนได้
เออ ค่อยๆนะลูกเอ้ยค่อยๆไปนะ ขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย ถนนใหญ่นะคะ นะคะ ค่อยๆไปลูกเอ้ยค่อยๆไป เราอยู่เลนของเราก็ ค่อยๆไป ค่อยเป็นค่อยไปอะไรก็โอ้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือนี่มาขับรถกันอีกแล้วเด้อค่ะ เด้อ มือนี่ครับรถเจ้าของค่ะ
ใช่ไอ้น้องเบอร์สอง
ค่ะ วนวนออกมาจากอันโรงเรียนบัดนี้ก็วนออกมาจากถนนใหญ่เด้อค่ะ
ไปนอกไปเก็บ
เด้อนี่ขับรถถนนใหญ่อยู่ค่ะ
ไปนอกเราไปพุ้น
ไปกันเลย
ตรงไปอีก
ตรงไปกันเลย
ตรงไปพุ้นเหรอ
ส่งส่งเขาอยู่เหียก่อน
โอ้ยจุ
จักสีเลยได้
ก็เอ้ยตรงไปทางพุ้นอยู่
ตรงไปกันเลย
ไปทางพุ้นนะทาง
แม่ค่อยยังหาอยู่ขึ้นทางนี่ขึ้นทางนี่
อ่าดอกเมก็
จะไม่ตื่นไม่ได้มารอบนะ
หมา
แล้วว่ารถเราเมื่อไปจะเทียบ
ใจเย็นๆใจเย็นป้ากำลังถ่ายคลิปอยู่ นี่นะคะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ลูกๆหลานๆเอ้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ น้องนกยูง นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่นะคะ วันนี้น้องนกยูงขับรถ ดีมากนะคะเครื่องยังไม่ดับดับสักเลย เครื่องยังไม่ดับสักรอบเลยนะคะวันนี้ ถือว่าเก่งขึ้นมา เก่งขึ้นมาเยอะเลยนะคะวันนี้นะคะ นี่นะคะตอนนี้น้องเขาก็ วิ่งเกียร์สี่แล้วนะคะนี่นะคะอยู่ถนนใหญ่นะคะ นะคะ
แค่สี่มาแล้วสี่สิบบาท
เอ้าเออเห็นมันจะรอด้วย
นี่แหละค่อยๆไปลูกค่อยๆไป ยังไม่ทำนันทางยังไม่ทำนันทาง ถ้าเกิดเราไปวิ่งวิ่งไปแรงเดี๋ยวเราเป็นอะไรมาเราก็เอาไม่ทันอีกนะถ้าแรงอะ ค่อยๆไปก่อนเรายังไม่ได้ทำชำนาญทางเลย เออ อืม ใจเย็นๆใจเย็นๆ ตั้งสติ นี่นะคะ ป้าออนแห้งเว้าดุค่ะบ่แม่นหยังดอก ค่ะรุ่นค่ะรุ่นรุ่นน้องนกยูง มือนี้น้องนกยูงขับรถ วีโก้ของเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ตอนแรกก็ไปขับวนอยู่ในโรงเรียนค่ะ หลายรอบค่ะประมาณสามชั่วโมงค่ะไปวนอยู่หัน ป้าออนก็เด็กขึ้นขับน้ำชั่วโมงหนึ่งค่ะ
เอาไปเลี้ยวอ่ะ
ค่ะ
ก็ตรงเราไปกราฟรถกัน
ก็ไปบ้องอาหารนะเลยไอ้บ้องหันไปยังน้อยนา
เออไปไปตรงไปจังไหนก็ได้บัดขามาจังให้น้องขับมาก็ได้ให้น้องสองขับมาเออ
เลยสะพานน้ำจันมากั้นนึงอะนะ มันได้ดูคอย
ตรงไปจังน้อยตรงไปจังน้อยบัดขากลับไปหาหม่องกลับรถก็จังให้ จังให้อัน ให้ให้แอดให้แอด เปลี่ยนกันค่ะเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันขับค่ะค่ะมีแต่มือใหม่เด้อค่ะมือใหม่ค่ะมาสามคนนี่มีแต่มือใหม่ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ค่ะ ขอบคุณอันสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะมาเบิ่งอันซ่องป้าออนพี่สาวลุงพลเด้อค่ะเด้อ ค่อยๆเด้อลูกหลานอีแม่เอ้ย ค่อยๆเด้อค่ะ นี่นะคะ ค่ะ
ถ้าเราไปเตะบอลนะ
เอามาทางซ้ายหน่อยนกอย่าไปเลนขวาหลาย
เตะ เตะอย่างเดียว
อืม
อ๋อเราไปเตะบอล
อืมนี่นะคะ
อ๋อเขายังบอกเลยว่าเราแซงมาสุด
ค่ะ
จอดเลย
นู่น
ตวัดตวัดเบาๆมันก็ไปแล้วนะพวงมาลัย
จริงๆมีทางลงอยู่
ไป
เพราะว่านี่มันเป็นสันๆน้อยๆนะไปทางน้ำเมืองอ่ะเออน้ำเมืองไง
ทางโค้งนั่นแหละ
อืม
โค้งอีกแล้ว
อืม รู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วค่ะ ป้าออนก็รู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วนะคะเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเช้าไปข้าวเที่ยงก็ยังไม่กินนะคะ นี่นะคะก็ ยังไงยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
หาแต่ความรถไล่ยืดสวยดู
คือเราเลยเนาะ จริงๆทางนอกหูทางนี้ก็โอน
เขาแม่สร้างเข้าอยู่นี้
เพราะอะไรนะเมือง
อยู่ได้สบาย ปวดหลัง